แม่เมื่อกี้ตีลงไปมั่วๆก็มีตัวขยับเลยนะฮะ ลองมั่วไปสักทีหนึ่ง นี่ไงนี่ไงเอ้ยหลุด โอ้ย โอ้โห มั่วๆนะฮะ นี่มีปลาช่อนตามออกมานะฮะ ใช้ก็ปลาเค็ม ปลาเค็มก็เอานะฮะขอแค่กัด มัด โดนสิครับจะเหลือเหรอ มา โอ้โห ซัดเจอรี่เข้าเต็มคำนะฮะ มาแล้วปลาช่อนตัวแรกของเรานะฮะ วันนี้ รู้สึกว่าจะยังมีตัวอีกเยอะเลยนะฮะ มา อย่างน้อยวันนี้เราก็ได้เปิดบัน ได้แล้ว นี่นะฮะ โอ้โหเจอรี่นี่ปลิวหายไปแล้วนะฮะ ปลาช่อนไซส์ปลาเค็ม ก็ไม่เค็มเท่าไหร่ครับ3 ขีดกว่าๆแล้วตัวนี้ ก็ถือว่าไซส์สวยแล้วนะฮะ นี่ครับผม วัดเบาๆนะทะลุ หัวเลยนะฮะตัวนี้ ปลดล็อกนะฮะวันอาทิตย์นะฮะ โอเค ขอบคุณมากที่มา ไป ปลดล็อกแต้มแรกนะฮะโอเควันนี้